ค่ะ งานติดตั้งนะคะ ตัวกล่อง CarPlay นะคะ อัพจอเดิมติดรถให้เป็นระบบ Android นะคะ อันนี้จะเป็นหน้าหลักถ้าเราจะหาแอปเพิ่มเติมนะคะ สไลด์ขึ้นด้านบนได้เลย ก็จะมีทั้งการเชื่อมต่อบลูทูธเล่นกับจอได้ Android Auto ผ่านระบบ อ่ากล่องได้นะคะ แอปต่างๆมีมาให้ อยากได้แอปไหนเพิ่มเติม ดาวน์โหลดเองได้ใน Play Store นะคะ แค่ล็อกอิน Gmail เข้าไป YouTube มีมาให้ทั้ง YouTube ที่เป็นผูกกับเมล แล้วก็ YouTube ไม่มีโฆษณานะคะ ทีวี Netflix ก็มีมาให้ครบถ้วนเลย การใช้งานก็แค่เชื่อมเน็ตค่ะ จะเชื่อมจากมือถือก็ได้ หรือจะใส่ซิมการ์ดก็ได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นแอปดูทีวี ตัวนี้จะเป็น แรม แปด รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เลยค่ะ แล้วก็ ซี พี ยู เนี่ยอยู่ที่ แปด คอร์ สองจุดศูนย์ เป็นชิปเซ็ต Snapdragon ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะให้การใช้งานที่ลื่นไหลมากๆเลย พวกกล้องรอบคันเดิม ระบบ ระบบเดิมโรงงานสามารถใช้งานได้ตามปกติหมดเลยนะคะ อยากดูแอปไหนเราก็กดได้เลยอิสระนะคะ ปุ๊บมาปั๊บกดปุ๊บมาปั๊บแบบนี้เลย จะออกก็กดไอคอนสีส้มนะคะ กดรูปบ้าน นะคะ จะดู Google Map ก็กด Google Map นะคะ อันนี้คือการใช้งานทีละแอปนะ เราสามารถเลือกกดแบบนี้ได้เลย ค้นหาสถานที่ที่เราต้องการนะคะ อยากแบ่งสองหน้าจอกดไอคอนสีส้มขึ้นมากดรูปสี่เหลี่ยมซ้อนนะคะ ก็จะเจอแอปที่เรากดเล่นไว้เมื่อกี้นี้นะคะ อยากเอาแอปไหนไว้ฝั่งซ้ายให้เริ่มจากแอปนั้นก่อนกดไอคอนของตัวแอปนะคะ ปึ๊บ จะเจอคำว่าแบ่งหน้าจอนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเหลือแอปที่เราเปิดไว้ อยากดูคู่กับแอปไหนเลือกแอปนั้น ก็จะเป็นการใช้งานแบบแบ่งสองหน้าจอพร้อมกันนะคะ ขณะแบ่งสองจอเราสามารถเปลี่ยนเพลงเปลี่ยนสถานที่ของเราได้ปกติเลย นะคะ กับแอปเดียวก็จิ้มเส้นกลางค่ะ แอปไหนไม่ดูปัดทิ้งไปนะคะ ตัว robot นะคะ ตัวแจ้งเตือนตัวนี้ก็สามารถโหลดมาใช้งานได้นะคะ การทำงานก็ง่ายๆเลยนะคะ แค่เสียบอุปกรณ์เข้ากับช่องรับสัญญาณนะคะ โดยตัวช่องรับสัญญาณเนี่ยก็แล้วแต่รถแต่ละรุ่นนะว่าจะอยู่ตรงไหนนะคะ อ่า อยากดูโร อ่า ตัวนี้ไปพร้อมกับ YouTube ก็ทำได้เหมือนกันนะคะ กดสี่เหลี่ยมซ้อนขึ้นมา ถ้าจะเอา YouTube ไว้ทางซ้ายเราก็เลือก YouTube ก่อน ปึ๊บ อ่า อยากเอา robot ไว้ขวาก็เลื่อนหา ปึ๊บ นะคะ ก็จะเป็นการดู YouTube ไปพร้อมกับตัวเตือนสัญญาณนะคะ โอเค กับแอปเดียวจิ้มเส้นกลางค่ะ แล้วก็อย่าลืมเคลียร์แอปบ้างนะคะ กดสีส้มขึ้นมา กดสี่เหลี่ยมซ้อน กดล้างทั้งหมดเหมือนมือถืออะค่ะ ถ้าเปิดแอปหลายๆแอปไปพร้อมกันมันก็อาจจะหน่วงได้เนาะ ก็เคลียร์แอปไปก่อน ถ้าอยากแบ่งสองจอก็ค่อยเริ่มกดแอปต่างๆขึ้นมาใหม่นะคะ สตาร์ทรถขึ้นมารอสักพักหนึ่งเขาก็จะบูตหน้านี้ขึ้นมาให้ auto เลยค่ะ เราไม่ต้องทำอะไรเลย แล้วก็สามารถนำไปเสียบเล่นกับจอติดรถรุ่นอื่นได้นะคะ ขอแค่จอตัวนั้นมี Apple CarPlay มานะคะ โอเค ท่านใดสนใจสอบถามได้นะคะ สวัสดีค่ะ